เออโอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาตัวเดียวละแล่นไปแล่นมาอยู่เนี่ยพี่น้อง เออเอาเอาได้บ่ได้บ่ได้บ่ เอาเอาอีแม่อีแม่เอาพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไปยังไงเออมา ไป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 ออกจากสะดุ้งแล้วพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยเต้นออกจากสะดุ้งเล่า เอาเข้าสะดุ้งนี่อีกแล้วพี่น้อง มาเออ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสะดุ้งนี่เป็นไง เอาเอา โอ้ยป่าตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มันสิไปใสสิไปเขาสะดุ้งได้พี่น้องมาเบิ่งกันครับแม่นป่าแนวใดคือมาคึกคักแน่แต่พี่น้องเอ้ย เออโอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาตัวเดียวละแล่นไปแล่นมาอยู่เนี่ยพี่น้อง เออเอาเอาได้บ่ได้บ่ได้บ่ เอาเอาอีแม่อีแม่เอาพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไปยังไงเออมา ไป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 ออกจากสะดุ้งแล้วพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยเต้นออกจากสะดุ้งเล่า เอาเข้าสะดุ้งนี่อีกแล้วพี่น้อง มาเออ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสะดุ้งนี่เป็นไง เอาเอา โอ้ยป่าตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มันสิไปใสสิไปเขาสะดุ้งได้พี่น้องมาเบิ่งกันครับแม่นป่าแนวใดคือมาคึกคักแน่แต่พี่น้องเอ้ย